จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้วยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา สิบเอ็ดฮอดสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อลังการตะการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และก็เทียนโบราณพิธีถวายเทียนพรรษาและก็ภาพน้ำฝนพระราชทานการประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนเบิ่งวิถีชีวิตคนเฮ็ดเทียนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลกิจกรรมเช็คอินทินเทียนการประดับตกแต่งเมืองและก็คุ้มวัดเบิ่งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและก็กิจกรรมอีกหลากหลาย สิบเอ็ดฮอดสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้อย่าลืมใส่ผ้าไทยมาเที่ยวงานแห่เทียนเมืองอุบลเด้อ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ ช่วงนี้ภาวะอากาศจะมีความแปรปรวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ ทั้งนี้ทั้งนั้น กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ แจ้งว่านะครับเป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมประเทศไทย แล้วก็ไป บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งก็ส่งผลให้ ประเทศไทยก็มีฝนตกฟ้าคะนองลมแรงนะครับลมกรรโชกแรง ซึ่งก็จะเกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศทั้งสี่ภาคเลยนะครับ อุบลราชธานีของเราก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการแจ้งเตือนภัยนะครับว่า ต้องระวังฝนฟ้าคะนองและก็ลมกรรโชกแรง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อเรื่องของฟ้าฝนขณะนี้เนี่ย จะมีความแปรปรวนซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การระมัดระวังอันตรายต่างๆจากการที่ไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับเวลาฝนฟ้าคะนองก็จะมีฟ้าผ่าได้ แล้วก็สถานที่ที่ไปหลบต่างๆเนี่ยก็ไม่ไปอยู่ในใกล้ๆกับ ป้ายโฆษณาที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือไปอยู่ในที่ที่ ต้นไม้ใหญ่ต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า ลักษณะนี้เนี่ยฝนฟ้าผ่าลงมาเนี่ยก็จะผ่ามาบริเวณนั้นแล้วก็จะเกิดอันตรายได้นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อเตือนภัยในช่วงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ วาตภัยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ การแจ้งภัยต่างๆนะครับเวลา เกิดความเดือดร้อนจากการ ประสบภัยต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยกราบเรียนเมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยครับว่า ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะเข้าไปดูแลในเบื้องต้นนะครับ และถ้า เกินขีดความสามารถของทางท้องถิ่นแล้วเนี่ย ก็จะจะได้แจ้งขอรับการสนับสนุนมายังท่านนายอำเภอ แล้วก็มาที่จังหวัดต่อไปนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ เยียวยาให้กับผู้ที่ประสบภัย ในส่วนของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ขอพูดเร็วนิดหนึ่งนะครับเข้าในเรื่องโควิด สิบเก้า เลย ประเทศไทยเมื่อวานนี้ มีผู้ป่วยก็ ขยับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คนด้วยกัน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทรงๆอยู่ในเมื่อวานนี้สิบเก้าคนด้วยกันนะครับ ในสิบเก้าคนนี้ก็ตามที่ผม ยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องอยู่โดยตลอดเลยนะครับว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ทั้งสิบเก้าคนเลย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ตัวเลขของผู้ป่วยใน แต่ละประเทศนะครับในโลกเลย มีจำนวนผู้ป่วยที่ขยับตัวสูงขึ้นเกือบทุกประเทศเลยนะครับ ประเทศอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับเมื่อวานนี้ เราเห็นตัวเลขที่ลดต่ำลงต่อเนื่อง จนกระทั่งประเทศที่มีผู้ป่วย มากที่สุดเนี่ยก็เป็นในหลัก สองหมื่น สามหมื่น นะครับ แต่เมื่อวานนี้ประเทศเยอรมันครับมีผู้ป่วย หนึ่งแสนสองหมื่น คน ก็เป็น เมื่อวานเป็นการขยับตัวสูงขึ้นในหลายประเทศเลยนะครับเยอรมันแสนกว่า ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เกือบเกือบแสนคน แล้วก็ผู้เสียชีวิตของประเทศบราซิลเนี่ย สองร้อยสิบเก้าคนด้วยกันอันนี้คือตัวเลขติดเชื้อวันเดียวแล้วก็ผู้เสียชีวิตวันเดียวนะครับ ก็มี ตัวเลขที่ แปรผันอยู่ในช่วงนี้นะครับมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ดังนั้นจึงเป็น สิ่งที่ เตือนบอกนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ป้องกันตามมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยจำนวนของผู้ป่วยเนี่ย ก็จะ กระเถิบสูงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า คนที่ ติดโรคโควิดหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย สามารถติดโรคโควิดได้อีกนะครับนี่คือสิ่งที่ ทำให้ไม่ใช่ว่าติดแล้วก็คนนั้นจะไม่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 ติดเชื้ออีกเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็จะทำให้ถ้าไม่ได้ระมัดระวังตัวเนี่ย จำนวนผู้ป่วยก็อาจจะกลับมามากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สิ่งที่กังวลต่อไปในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็เกรงว่า ถ้ากลับมาติดในคนเดิมครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วเนี่ย เชื้อจะกลายพันธุ์หรือไม่นี่แหละครับที่ที่จะเป็นปัญหาที่ที่อาจจะต้องเผชิญกันในวันข้างหน้าอีก นะครับก็เป็นสิ่งที่ ต้องเรียกว่าต้องไม่กาดไม่ตกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ยาที่ใช้วัคซีนที่ใช้ฉีดเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ ป้องกันการติดเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ลด โอกาสในการติดเชื้อให้เท่านั้นเองนะครับในกรณีที่ฉีดเข็มกระตุ้นเข็มสามหรือเข็มสี่แล้ว นะครับนั่นคือตัวเลขของ ประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับมีการขยับตัวสูงขึ้นในภาพรวม ส่วนจังหวัดอุบลของเรานะครับเมื่อวานนี้ ผู้ป่วยของจังหวัดอุบลเนี่ยก็ ต่ำกว่าสองร้อยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนด้วยกันก็ยังทรงๆอยู่ในระดับ แตะสองร้อยบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ผู้เสียชีวิตยังคงมีหนึ่งคนนะครับเมื่อวานนี้ ซึ่งถือว่า มีการเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยวันละหนึ่งคนนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีของเราซึ่งเป็นผู้สูงอายุด้วย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาก็ ออกมาให้ข่าวนะครับให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายต่างๆนะครับให้ กิจกรรมกิจการต่างๆสามารถดำเนินการได้ หลังจากที่มีการเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศสามารถเข้ามาได้ โดย ลดกระบวนการในการที่จะกักตัวอะไรต่างๆด้วยนี่นะครับ แล้วก็มีการลดระดับการแจ้งเตือนภัย วันนี้เนี่ยอยู่ในระดับสอง จากเดิมเนี่ยมีห้าระดับนะครับ เราอยู่ในระดับประกาศการแจ้งเตือนภัยลดลงมาเหลือระดับสอง ก็จากสถานการณ์ที่ผ่อนคลายดังกล่าวนี่แหละครับ สถานการณ์ทั่วไปเนี่ยนะครับคุณหมอปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านก็บอกว่า สถานการณ์ทั่วไปเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากขึ้นก็จริง แนวโน้มผู้ติดเชื้อผู้ป่วยที่กำลังรักษาหรือผู้ป่วยอาการหนักลดลงและก็ทรงตัวก็จริงนะครับ แต่ว่า ลักษณะของการทรงตัวที่ว่านี้เนี่ยอาจจะมี การ หวนกลับมาที่จะทำให้มีจำนวนผู้ป่วยสูงขึ้นได้อีกนะครับอันนี้ท่านปลัดกระทรวง สาธารณสุขคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตนะครับท่านก็ บอกเอาไว้ว่า ส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อขณะนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆของทุกภาคเลย อุบลเราก็จะติดลำดับอยู่ในกลุ่ม จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงกว่าจังหวัดอื่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสาเหตุ ก็ เกิดจากการสัมผัสกันใน ครัวเรือนเนี่ยแหละครับที่ ทำให้เกิดการติดเชื้อมากกว่าสาเหตุอื่น แล้วก็อาการส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนที่เป็น ในช่วงนี้ก็มีอาการไข้เล็กน้อย มีการไอมีการเจ็บคอคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสถานการณ์ไม่รุนแรงก็จริงนะครับแต่ยังคงมีผู้เสียชีวิต เฉลี่ยวันละยี่สิบคนนะครับต่อวัน ซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่อย่างที่ผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณหมอเขาก็ยืนยันเลยนะครับว่า ส่วนใหญ่คือผู้สูงอายุ และก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ทั้งนั้นเลยนะครับที่เสียชีวิตเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยวันละยี่สิบคน ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกอีกนะครับว่า วัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นเนี่ย จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับ คนที่ เจ็บป่วยได้นะครับ เป็นการลดโอกาสในการติดเชื้อแต่ไม่ถึงกับป้องกันการติดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ลดโอกาส แต่คนที่ฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสติดเชื้อน้อยกว่านะครับน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้น แล้วก็การป้องกันอาการหนักรุนแรงเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น โอกาสการเสียชีวิตซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็เคยออกมาสรุปนะครับว่า บรรดาผู้ที่ ในกลุ่มผู้ที่เสียชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไม่พบว่า คนที่ฉีดเข็มสี่เนี่ยเป็นผู้อยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ได้ออกมาสรุปในในส่วนที่ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีทั้งกลุ่มที่ ยังไม่ได้รับเข็มหนึ่งเลยนะครับก็ยังมีอยู่ หลักก็ประมาณร่วมๆแสนคนนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งแล้วเข็มสองฉีดแล้ว แต่เข็มสามเข็มกระตุ้นเนี่ยถึงเวลาฉีดแล้วยังไม่ได้ฉีดนะครับ กลุ่มนี้ก็ยังมีก็ร่วมๆแสนคนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง ด้วยแนวโน้มอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า แนวโน้มของผู้ป่วยระยะหลังเนี่ยในกลุ่มหลังเนี่ย ก็มักจะไม่รุนแรง ดังนั้นเนี่ยผู้คนก็อาจจะมองว่า วัคซีนก็อาจจะไม่ ไม่จำเป็นแล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับ การที่ยังมีความกลัว ในการฉีดวัคซีนอยู่ด้วยนะครับโดยการที่พะวงหรือตื่นตระหนกกลัวในเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็ยังไม่กล้าฉีด ด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้คนที่ควรจะ ฉีดเข็มสามแล้วเนี่ยจึงยังไม่ได้ฉีดนะครับร่วมเป็น หลักแสนคนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้ออกมาเมื่อวันสองวันนี่แหละครับท่านก็ย้ำอยู่ตลอดเลยนะครับว่า ให้ทุกจังหวัดเนี่ย ดำเนินการในการรณรงค์ขับเคลื่อน เพื่อการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนให้ให้ได้มากที่สุดนะครับให้ครบให้ให้ครบทุกคนได้เป็นเป็นก็เป็นการดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแจ้ง กำชับไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบลนะครับสารวัตรกำนันต่างๆอสมนะครับทุกท่าน ที่จะต้อง เดินเคาะประตูกันอีกรอบหนึ่งแล้วครับ เคาะประตูผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่ เป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจนะครับในการที่จะต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพราะเป็นเข็มสำคัญจริงๆครับ การฉีดเข็มสองแล้วทิ้งช่วงเนี่ย แล้วไม่ได้ฉีดเข็มสามเนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ยมันลดลงจนกระทั่งเหมือนกับ ยังไม่ได้ฉีดเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้กระตุ้นมันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฉีด ชิโนแวคในช่วงแรกนะครับซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายเนี่ย เมื่อผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยก็ทำให้ ภูมิคุ้มกันในลดลงตามระยะเวลานะครับจึงจำเป็นต้องกระตุ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มีภูมิคุ้มกันให้มากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ จังหวัดก็ได้แจ้งกำชับไปให้ท่านนายอำเภอทุกแห่งนะครับทุกทุกอำเภอทั้งยี่สิบห้าอำเภอเนี่ย ได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับที่จะออกไปเคาะประตูบ้านกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ได้มีการเดินเคาะประตูกันรอบหนึ่งแล้วนะครับในการฉีดเข็มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องเคาะประตูเพื่อ เข็มหนึ่งยังมีหลงเหลืออยู่บ้างแล้วก็ต้องเคาะประตูเพื่อฉีดเข็มกระตุ้นเข็มสามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยิ่งเราจะต้องเปิดประเทศยิ่งเราจะต้องเอ่อ ผ่อนคลายมาตรการที่เรา มีการปิดสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานบันเทิง ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งที่จ้างงานสร้างรายได้ของคนหลายๆคนหลายๆกลุ่มเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า จำเป็นจะต้องเปิดเศรษฐกิจในส่วนนี้เนี่ย การป้องกันตัวนะครับโดยการฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อไม่ให้ ลดความรุนแรงเพื่อไม่ให้เสียชีวิตด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ป่วยแล้วจะไม่มีอาการรุนแรงด้วย ก็จะต้อง รณรงค์กันด้วยนะครับ ควบคู่ไปกับมาตรการ หน้ากากอนามัยนะครับการล้างมือ ด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือล้างด้วยสบู่นะครับทุกครั้งให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้เพราะว่ามือเราเนี่ย ถือว่าสัมผัสเชื้อโรค ค่อนข้าง บ่อยเลยนะครับในแต่ละวันนะครับ ดังนั้นถ้าได้ล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการตัดวงจรของเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายได้นะครับก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับ จังหวัดอุบลของเราเนี่ยก็ ในแต่ละอำเภอนะครับก็มี ผลการที่จะรณรงค์การฉีดวัคซีนเนี่ย มีแตกต่างกันนะครับในอำเภอที่เป็นชุมชนเมืองเนี่ย ก็ต้องอาศัย พ่อแม่พี่น้องแล้วก็อาศัยผู้นำชุมชนนะครับที่ จะต้องเคาะประตู ในบ้านที่เป็นชุมชนเมืองนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งประสานไปยังท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่ท่านจะอาจจะต้อง ช่วยกันเดินรณรงค์ได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจ ได้เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการฉีดเข็มกระตุ้นนะครับเพื่อที่จะให้ประเทศ เราเดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจได้ต่อไปนะครับ ครับในทางคู่ขนานกันเนี่ยครับ เรื่องของสถานประกอบการต่างๆเนี่ย ที่เราเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าจะต้องมีโควิด free setting นะครับ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ เป็นมาตรการที่จะให้สถานประกอบการเป็นความปลอดภัยขององค์กรนั้นๆนะครับ องค์กรนั้นก็มือหมายถึงสถานประกอบการนั่นแหละครับ เป็นมาตรการปลอดภัยสำหรับสถานประกอบการ ซึ่งก็จะต้องมีในแต่ละสถานแต่ละประเภทนะครับเช่น ร้านอาหารนะครับก็ต้องมีมาตรการปลอดภัยสำหรับร้านอาหาร เช่นการทำความสะอาดผิวพื้นการทำความสะอาด โต๊ะห้องน้ำนะครับลูกบิดประตูต่างๆมือจับต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีการทำความสะอาดกันเป็นระยะเป็นต้นเนี่ยนะครับนี่คือเป็นมาตรการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการดำเนินการกัน ในโรงภาพยนตร์ก็เช่นเดียวกันนะครับยิ่ง ต้องมีมาตรการสำหรับโรงภาพยนตร์เลยเป็นมาตรการปลอดภัยใน การที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับการดูแลเรื่องระบบปรับอากาศนะครับมีการฆ่าเชื้อ มีการอบโอโซน ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นวิธีการฆ่าเชื้อที่ค่อนข้าง ได้วงกว้างนะครับในซอกในมุมต่างๆเนี่ยถ้าอบโอโซนอบด้วย แสงอุลตราไวโอเลตแล้วเนี่ย เชื้อโรคก็จะค่อนข้าง หนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าแสงไปถึงไหนก็ฆ่าเชื้อได้นะครับ ดังนั้นในโรงหนังเขาก็เลยมีมาตรการตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ฆ่าเชื้อในแต่ละรอบหลังจากเสร็จสิ้น คนที่นั่งชมแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของพนักงานนะครับพนักงานผู้ให้บริการเนี่ย ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนครบโดสเลยอย่างน้อยต้องสามเข็ม แล้วก็การสวมใส่ถุงมือแล้วก็การ เว้นระยะหรือว่าให้ข้อมูลให้คำแนะนำต่างๆสำหรับผู้มาใช้บริการนี้ก็ต้องจำเป็นต้องยังคงมีอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็ต้อง เอ่อนอกจากย้ำเตือนในเรื่องของมาตรการบุคคลแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตที่จะ พูดไปถึงสถานประกอบการประเภทต่างๆอย่างที่ผมยกตัวอย่างร้านอาหารโรงภาพยนตร์นะครับหรือสถานที่ต่างๆ ที่เป็นองค์กรหรือว่าเป็นสถานประกอบการ ที่ต้องมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยแหละครับ มาตรการเหล่านี้เนี่ยถือว่า ถ้าสถานประกอบการทำได้ดีเนี่ยนะครับทำได้อย่างเคร่งครัดเนี่ย ก็จะทำให้คนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยปลอดภัยด้วย แล้วก็ ก็จะเป็นที่เชื่อมั่นนะครับคนที่เข้ามาใช้เขาก็มองเห็นนะครับว่าโอ้ร้านนี้เขาทำสะอาดเขามีการฆ่าเชื้อน่าเข้าไปอุดหนุนน่าเข้าไปนั่งแล้วก็ปลอดภัยในการที่จะเข้าไปใช้บริการได้คนก็จะเข้าลูกค้าก็จะเข้าเพิ่มขึ้นนะครับท่านก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเหล่านี้แหละครับที่ จะขอย้ำในวันนี้เพิ่มเติมนะครับควบคู่ไปกับมาตรการบุคคลที่ ย้ำกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทุกๆครั้งนะครับ ก็ยังมีสถานประกอบการอื่นๆด้วยนะครับที่ผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ย มาตรการองค์กรเนี่ยในภาพรวมเนี่ยท่านท่านท่านทราบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องไปดูมาตรการเฉพาะของท่านสักนิดหนึ่งนะครับว่า ในสถานที่ประกอบการของท่านที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยควรจะเพิ่มในเรื่องอะไรนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับสถานประกอบการนั่นเองนะครับที่จะ ทำให้ลูกค้ามั่นใจแล้วก็เข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอ ขอความร่วมมือ อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้พูดส่วนนี้เนี่ย ก็จะทำให้เดี๋ยวมาตรการต่างๆจะ หย่อนยานไปแล้วก็จะทำให้จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็น จุดที่จะแพร่ระบาดได้อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ที่กำลังจะได้รับการอนุญาตให้เปิด ใน เร็วๆนี้แหละครับ ที่รออยู่เนี่ยรอประกาศดังกล่าวในราชกิจจานุเบกษาของทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของชาตินะครับ ซึ่งถ้าประกาศเมื่อไหร่ในประกาศเขาจะบอกนะครับว่าทั้งนี้ให้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะประมาณ วันที่ต้นๆของเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละครับน่าจะ เปิดให้บริการได้อนุญาตให้เปิดได้แต่ภายใต้มาตรการที่มีมาตรการปลอดภัยองค์กรด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้ สถานบันเทิงสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะของจังหวัดอุบลราชธานีก็ ท่านก็อาจจะเตรียมการไว้ก่อนนะครับมาตรการต่างๆลูกจ้างพนักงานเราก็เตรียมให้ฉีดวัคซีนอะไรให้ครบให้ถ้วนเลยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะได้ทำงานทำการกัน มาตรการใน ภายในสถานที่เองนะครับการเช็ดผิวพื้นนี่สำคัญมากนะครับท่านต้องมีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ แล้วก็มีน้ำยาที่ฆ่าเชื้อแล้วก็ทำอย่างจริงจังครับไม่ใช่ทำเพื่อ เอ่อเผื่อใครมาตรวจเท่านั้นนะครับ ยิ่งถ้าท่านทำดีเนี่ย ลูกค้าก็มั่นใจนะครับแล้วก็มาใช้บริการท่านอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับก็จะทำให้ท่านก็จะได้ เลี้ยงลูกน้องได้แล้วก็เศรษฐกิจของ ในภาพรวมของประเทศก็จะได้เดินหน้าได้ด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น ส่วน หนึ่งที่เป็นธุรกิจที่มีความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็ต้องอาศัยอย่างนี้แหละครับถ้านักท่องเที่ยวมั่นใจนะครับก็ เศรษฐกิจก็เดินได้นะครับการท่องเที่ยวของเราก็จะกลับมา ภาคบริการต่างๆก็จะ ดีตามไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จึงขอฝากเรื่องนี้ไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อลังการตระการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณการประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนการแสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลกิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนการประดับตกแต่งเมืองและคุ้มวัดชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมมากมาย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ร่วมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนที่อุบลราชธานี
เทียน